และในตอนนี้พ่อคอมก็มาพ้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกเห็ดเนาะ จุ่มๆ เลย กะอยู่บ่อนนี้ก็ถือว่าหลายเติบอยู่ ตามพ่อคอมเห็นในตาเนาะ หมู่ที่เฮาเก็บผ่านมาน่ะก็หลายอยู่ หากมันออกกระแจกกระจาย แต่ว่าหมู่นี้มันอยากออกเป็นจุ่มอยู่พี่น้อง นี่แถวหมู่นี้ ส่วนนี้เก็บหมู่ทำอิดน่ะก็ โอ้ย พอแต่ว่าเห็นดอกเห็ดก็ยินเสียงปากคนอุ้มๆ ย่างใกล้เข้ามาก็เสียงก็เริ่มค่อยลงค่อยลง พ่อคอมก็ได้จะเฮ็ดจั่งใดล่ะ มันค่อยลงเองมัน <laughs> สิเว้าแฮงก็เว้าแฮงบ่ได้พี่น้อง มันค่อยลงเองมันเด้อ คันว่าเสียงบ่ชัดบ่แจ้งก็ต้องขออนุญาตบาดคำเนาะ มันได้ยินเสียงคนแล้วเสียงมันปรับลงเองพี่น้อง เว้าดังก็บ่ได้ จักมันเป็นแนวใด มันเป็นการตกใจอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้อง มื้อนี้ถือว่าหมานพี่น้องเอ้ย หมานหลายมื้อนี้ ตามพ่อคอมคิดว่าเห็ดปวกตัวรุ่นนี้ออกนี่ มันสิออกบ่อนเก่าพี่น้อง ออกบ่อนเก่า เห็ดปวกใหญ่ออกแต่ทำอิดดอก นี่ตอนหมู่ที่พ่อคอมเก็บเดี๋ยวนี้แหละนี่ ตะกี้พ่อคอมก็มาพ้อคือกันบ่อนนี่ มาพ้อก็มาพ้อเห็ดตอนเพิ่นอันนั้น ตอนเพิ่นบานหน่อยนี่เนาะ มาพ้อตอนบานครับ ช่วงนั้นเพิ่นแล้ง เพิ่นแดด พ่อคอมมาเก็บบ่อนนี้เนาะ แต่ว่ามามื้อนี้ก็เพิ่นออกใหม่ ส่วนว่ามื้อนี้ก็แม่นมื้อวันที่เท่าไหร่ล่ะ ที่ 24 เนาะ แม่น คือสิแม่น ที่ 24 เดือนกรกฎ ปี 2022 วันเดือนปีก็บ่ได้เบิ่งปฏิทินพี่น้อง เอาใส่ความจำจื่อแล้วก็เดาเอา ก็คือสิแม่นแหละ <laughs> คือสิแม่นวันที่ 24 เบิดมื้อพี่น้อง คันจื่อบ่ผิดเนาะ จั่งใดก็ต้องขออนุญาตบาดคำเนาะ เพราะบ่ได้เบิ่งปฏิทิน พ่อคอมก็ได้ พู้นดอกเห็ด บ้า พี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่ ว่าหยังเนาะ บ่ว่าสิมาจิ้มถึงฮังต่ออยู่ที่นี่ คือแม่ต่อมาตอม มื้อนี้บรรยากาศก็ดีๆ พี่น้องเอ้ย กลางคืนมาฝนตก กลางเว็นมาก็อบอ้าวคือแนวนี้แหละ แม่นอบอ้าวนำอันนี้ละ นำเห็ดปวกนี่ละเนาะ ตอนนี้ก็แม่เพิ่นก็แล่นมาแล่นอ้อมดอกเพิ่นอยู่พี่น้อง แม่ปวก แม่ปวกเห็ดปวก หรือบ้านเฮาเอิ้นเห็ดตาบพี่น้องเอ้ย ปวกเห็ดตาบมันก็สิหอม หอมคือกับดอกเห็ดหั่นละ เห็ดตาบเห็ดปวก ขึ้นกับสถานที่และขึ้นกับบางบ่อนเนาะ คำเว้าคำจาอาจสิต่างกัน บางทีก็เห็ดอันเดียวกันหั่นละ เอิ้นไปคนละชื่อ ครับ เพิ่นออกไปทางใดก็ออกมาทางนี้ล่ะพี่น้อง หลายเติบอยู่ช่วงนี้ ถ่ายให้มันใกล้ๆเลยละมันก็ได้ อุปกรณ์ก็ถือมาบ่จักมีด บ่จักมีดจักเสียม มีดก็ใส่เอาไว้ทางป่า เบิ่งเสียบไปก่อน คนแฮ่งมักลืมอยู่พี่น้อง บัดสิเมือเพิ่นเอา โอ้ย หายังบ่เห็น บัดสิได้ย่างกลับมาเพิ่นผัดไกลพี่น้อง คนมักลืมนะจักหน่อย สะออนตีนเพิ่นพี่น้อง ยาวๆ โอ้ย บอกแล้ว กำลังสิว่ายาวๆ คือหัก โอ้ย จกออกก่อน โอ้ กำลังตีนยาวๆ หักซ้ำ โอ้ย กล้องคือบ่โฟกัสเนาะ ถือว่าบ่อนนี้ก็เพิ่นออกบ่เลิก ออกบ่เลิกปานใดพี่น้อง ตามดึงฮาก ดึงตีนมันขึ้นมานี่ โอ้ย กล้องอยากมัวๆ เป็นนำหยัง เป็นนำใบไม้มาบังตาบางใดนี่ ภาพบ่ชัดเจนพี่น้อง นี่ก็ถือว่าสายเดี่ยวคือเก่าเนาะ หาเก็บเห็ด พู้นพี่น้อง ดอกเห็ด ถือว่าดวงดีพอแล้วเนาะมื้อนี้ เป็นกะต่าใหม่ กะต่าเก่าใช้การบ่ได้ ก้นหลุ ใช้งานหนัก ปีนี้เก็บเห็ดอยู่เบิดปี ออกใหม่ๆเลยพี่น้อง เห็ดนี่ก็ได้ บ่แม่นเห็ดเก่าๆดอก ออกใหม่ๆ เห็ดใหม่ งัดขึ้นมาแต่ดินเลยเนาะ ความจริงเฮาไปเก็บเห็ดนี่ เฮาปากดังก็สิบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง คันคนมาเห็นเขาได้ยินปากดังเขาอาจสิตกใจ <laughs> เขาสิตกใจเขาก็สิปบ เขาคนเป็นหยังเว้าผู้เดียวอุ่มอยู่ บ่อนนี้เพิ่นเกิดมาดอกเพิ่นมีแนวแตะต้องเนาะ ตีนเพิ่นใหญ่ ออกบ่อนเก่าพี่น้อง ออกบ่อนเก่า เห็ดรุ่นใหญ่ หรือว่าเป็นนำฟ้าฝนขาดๆหายๆแหละ เพิ่นหลงที่บ่ปวกนี่ หลงที่เพิ่นออกใหม่อีก เป็นเห็ดปวกใหญ่คือเก่า แต่สุดนั้นเก็บจนฮอดดอกน้อยแล้วเด้แถวนี้ เก็บจนฮอดดอกน้อยๆพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ดอกบักใหญ่มื้อนี้ บงเกลือ บงเกลือ หรือว่าเป็นอย่างหนึ่งก็บงกลือ เบิดแล้วบ่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่น้อง สองดอกเคียงคู่พี่น้อง ดอกบักใหญ่ โอ้ย กล้องบ่ไปนำ พูน ตีนกับดอก ช่วงนี้ก็เสียงรถไถในไฮ่นาก็มิดพี่น้องเอ้ย ใส่เสียแล้วหลายแหละ พู้นทางนี้ รถไถมิดใส่หม้อย แต่เก่า โอ้ เสียงรถไถสนั่นเนาะ ปีนี้ก็ฝนมาดี ตอนกลาง แล้วก็ขาดช่วงไปแล้ว ช่วงนี้ใส่คาเห็ดปวกนี่ละ ย่านเห็ดปวกเน่าเด้อ ฝนสิมาอีก โอ้ย ดอกมันยังบ่ทันเต็มที่พี่น้อง ดึงเข้ามาแล้วมันหัก แม่นหยังดอก กำลังปลอไปแลเห็ดปวกก็ได้ โอ้ย สะออนแข้งสะออนขาเพิ่นพี่น้อง ขาขาวขนาด ขาเห็ดปวกนี่ ขาขาวแต่บ่ยาวปานใด พู้น บ้ง บ้งด่างๆ แดงๆ นี่ หากินแต่ดอกเห็ดแต่เพิ่นนี่ เพิ่นก็เลยเป็นบ้งที่ว่าแล่นไวเนาะ แล่นไวหากินไว เห็ดก็ยังบ่ทันใหญ่ เพิ่นมันกินก่อนเลย พู้นไปแล้วเพิ่น โอ้ ตีนเห็ดพี่น้อง พอดีหวานปานนี้ พอดีหวานหวาน ปวกขบ ปวกขบแข้งพี่น้อง ตื่นเบิด คิดว่าแม่นปวก สองดอกสามดอก ปึ๊บ สุดยอดพี่น้อง เห็ดหมู่นี้ดอกงามหลาย ในกระตาก็ประมาณนี้พี่น้อง โอ้ย แข้งขาเพิ่นสิแข้งใหญ่ๆ เห็ดปวกใหญ่ออกยามเดือน 7 เดือน 8 เนาะ เดี๋ยวหาอีกก่อนพี่น้อง เพิ่นออกมากับศัตรูหลายพี่น้อง บักหอยเหือกิน ครับ ส่วนว่าสถานที่อาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เพราะดอกเห็ดยังน้อย สุดก่อนถ่ายให้เบิ่ง มื้อต่อมาหาเห็ดบ่เห็น <laughs> เขาเจ้าเห็นเนาะ เขาเจ้าเห็นในคลิปสถานที่มันบ่อนมันออก ส่วนวันนี้ก็ในคลิปก่อนๆ ก็ถ่ายแล้วสถานที่ บ่อนนี้ก็แคมไฮ่นา แคมไฮ่แคมนานี่แหละพี่น้องเอ้ย ตัวแคมไฮ่นาเลย มันเป็นดอน ดอนแคมไฮ่นา โอ้ ทางในบ่ โอ้ มีห่าน มีห่านพี่น้อง กินเบิดนี่ อย่าดอก กินกะอย่า เฮาสิขวัดเอาตีนเพิ่นพี่น้อง สะออนตีนเพิ่น ตีนเพิ่นมีตีนบักใหญ่บักใหญ่นะ เสียดาย โอ้ คือเน่าแล้วนี่ บ้งเกลือมากิน สถานที่พี่น้อง ถางมาจนแปน อ้อมหัวโพนเลย โพนน้อยๆ หนึ่ง เบิ่งทางในคือสิยังอยู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่น้อง ถางก่อน อยู่บ่อนนี้พี่น้องก็มีอีกจุ่มหนึ่ง โอ้ หมู่นี่ใหญ่เติบเด้พี่น้องนี่ ไคกว่าหมู่ผ่านมาอยู่ หมู่ผ่านมาหมู่อันน่ะ หมู่บ่ใหญ่ปานใด ตีนเพิ่น โอ้ ขี้กระเดือน ขี้กระเดือนก็มาดูด นี่ ดอกงามๆ เลย เฮ้ย เอาก่อน เอาก่อน บ่คือตัวนั้นนอนเฝ้าอยู่เช้านี่ เพิ่นตื่นมาเอาไปเบิดแล้วเห็ด โอ้ ตีนใหญ่เลย แต่เก่ายามนี้มันต้องแม่นเห็ดปวกดอกน้อยๆ พี่น้อง เห็ดปวกน้ำแกง เห็ดปวกน้ำไหล แต่ว่ายังเป็นเห็ดปวกใหญ่อยู่ สงสัยปวกเพิ่นหลงฤดูกาล ปวกหลงฤดูกาล หานพี่น้อง สูนนี่บ่โต ความเจ็บบ่อยากเว้า โอ้ย ฮังตื้นอันนี้นี่ โอ้ ฮังปวก นี่ เก็บดอกตีนนี่ก็ได้กระเทินละ นี่ ตีนบักใหญ่บักใหญ่เนาะ โอ้ ปลูกไว้ ปีหน้า ปีหน้าปลูกอีกเด้อ วันปีหน้าก็ได้ จักหน่อยจั่งมาปลูกอีก ปลูกค้างยังมีอยู่พี่น้อง หมู่นี่ถือว่าสุดยอดเลยพี่น้อง เก็บมาได้หลายเติบเลยนี่ ได้หลายส่ำสองหมู่ที่เก็บที่ผ่านมาเนาะ หมู่เดียวนี่ ดอกก็ใหญ่ ตีนก็ใหญ่ ก็ไกลคนแหน่จักหน่อย ช่วงนี้ก็คนหาก็อาจสิบ่ค่อยมีเนาะ เขาเจ้ายังดำนาอยู่ ผู้แล้วก็แล้วเนาะ ช่วงนี้ก็ได้ ผู้ยังบ่ทันแล้วก็ยังหลาย เพราะว่าฝนหาก็มาหว่างเดือนหว่างใดนี่ ฝนตกดี โอ้ ดินเหนียวพี่น้อง ดึงบ่อยากออก ดึงแฮงบ่อยากเป็นหัก มันคาโอโปะทั้งลมมันนี่ คันสิจิ้มลงเลิกเพิ่นมันสิถืกฮังเพิ่น ถืกฮัง ฮังเพิ่นสิฮ้างเนาะ เพื่อเพิ่นสิแปลงฮังเพิ่นก็ใช้เวลาโดนเติบ เฮาจิ้มเอาแต่ส่ำนี้เนาะ เพิ่นก็บ่เสียเวลาแปลงฮัง เพิ่นก็มีอันนะ เพิ่นก็ตั้งใจแต่ปลูกเห็ด เพิ่นก็เป็นการไวของเพิ่นเนาะ เฮาจิ้มเลิก ห้วย เพื่อเพิ่นสิไปก่อฮังเพิ่นอีก เสียเวลาเพิ่นอีก เพื่อเพิ่นสิปลูกเชื้อ เว้าไปนี่แหละพี่น้อง คิดเอาเอง ฮึบ ป๊าด ตีน งามงาม ตีนเห็ด อึ๊บ โอ้ย ดึงก็บ่อยากขึ้น ขาดที่น้ำคาเบาะมัน อ่ะ อย่าเพิ่น ใส่เบิดแล้วบ่ เรียบร้อยพี่น้อง ในการเก็บเห็ดหมู่นี้เนาะ เออ พี่น้องเอ้ย งามหลายเห็ดหมู่นี้ มีแต่ดอกบักใหญ่ โพดว่าเห็ดงามพี่น้อง เห็ดหมู่นี้ เออ คักๆ เก็บจนแปนเลย ทางหลังนี่เนาะ หัวโพนนี่แคมไฮ่นา ในคลิปวิดีโอพ่อคอมคนนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องลงแต่เพียงส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดี